ย่าไปเที่ยวไหนอ๋อ หนูจะพาย่าไปเที่ยวไหนอะ ไปอเมริกาเหรอ เออ โอ้ จะพาย่าไปเที่ยวอเมริกาเหรอ โอ้ โอ้ ย่าไปมาห้าหกหนแล้วนะ ไปอยู่ทีตั้ง4-5 เดือน โอ้ โอ้ ย่าพา ไปตอนนั้นอะ ไปเที่ยวฮาวายด้วย รู้ป่ะย่าเป็นลมเลย ขึ้นสูง หืม แล้วหนูจะพาย่าไปเที่ยวไหน ฮะ ไปไหน พาย่าไปไหน หืม อีกหน่อยต้องอุ้มย่าแล้ว ย่าเดินไม่ไหวเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้ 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 เอาสะอึกละ อะดึกดึกดึก อะดึกดึกดึก อ่า ว่าไง หลับไม่ได้แล้ว <laughs> ยิ้มหน่อยดิ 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 โอ้ คุยกันรู้นี่หว่า เนอะ เราเคยเจอกันมาก่อนที่ไหนเนี่ย หืม หืม เจอกันมาก่อนที่ไหน ฮะ อืม ว่าไงครับ เอ๊ะ อืม คุยกันกันดิ คุยกันก่อนอะตึกตึกตึก อะตะเอ๋ ตะเอ๋ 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 <laughs> กดได้ละเออพอ